น้องขนมปังนะคะห้า สี่ ลบหก เพิ่มหนึ่งครับอ่าเซตศูนย์ตอบครับ
ตอบ แต่ศูนย์ตอบสี่
ตอบสี่ถูกต้องครับข้อต่อไปนิ้วชี้จิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลาง เจ็ด
เจ็ด
ลบสอง
ลบสอง
สี่
สี่
ลบสาม
ลบสาม ลบ
เซตศูนย์ตอบครับ
ศูนย์ตอบ ตอบหก
ตอบหกถูกต้องครับข้อต่อไปเก้า
เก้า
ลบแปด
ลบแปด แปด
ลบแปดข้างบนหนึ่งเม็ดข้างล่างสามเม็ดแยกออกพร้อมกันโอเคโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มห้า
เพิ่มห้า
ใช่ครับลบหนึ่ง
ลบลบหนึ่ง
เซตศูนย์ตอบครับ
ศูนย์ ตอบห้า
ตอบห้าถูกต้องครับอีกหนึ่งข้อนะนิ้วชี้จิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลาง เก้า
เก้า
ลบห้า
ลบห้า
ใช่นั่นแหละต่อไปลบสาม
ลบสาม
ห้า
ห้า
เซตศูนย์ตอบครับ
เซตศูนย์ตอบหก
ตอบหกถูกต้องครับเก่งมาก